สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลก็มีเมนูย่างหมูสามชั้นแล้วก็ย่างเห็ดเด้อจ้ามานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสาวพิกุลก็ไปข้างนอกหัวตะมาสาวพิกุลก็รู้สึกหิวเนาะค่ะแล้วก็สาวพิกุลก็ทำสุกี้นำเนาะค่ะเพื่อมากินแกล้มกันเนาะค่ะกินนำกันเนาะค่ะ สาวพิกุลมาข้างนอกก็หนาวหนาวพี่น้อง กลับมาก็เลยมาจัดเมนูอุ่นๆเลยเนาะค่ะมาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันเลยเด้อจ้า แล้วตอนนี้สาวพิกุลก็สิกลับหมูก่อนนะคะ แค่เห็นกะ กลืนน้ำลายแล้วค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้เอามาย่างนี่แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ บางคนเพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะบางคนเพิ่นก็กินดู จ้าเดี๋ยวมาแซ่บด้วยกันเลยนะคะนี่จ้าพี่น้องสาวพิกุลก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะค่ะอันนี้สาวพิกุลก็ต้ม สุกี้แยกเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเฮารอหมูสุกเฮากะมากินผักเราก็เสร็จร้อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเออสาวพิกุลมีเตาหมูกระทะเนาะค่ะสาวพิกุลมาจะไปจัดข้างนอกแต่ว่า ลมก็แฮงฝนก็แฮง สาวพิกุลก็เลยเออย่างแบบนี้แล้วก็ต้มสุกี้ต่างหากเนาะค่ะพี่น้องมาจ้ะแซ่บๆนำกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิตอยู่เมืองนอกอันใดง่ายเฮาก็เฮ็ดอันนั้นเนาะจ้ะ เพราะว่าเตาอันนี้มันย่างได้หลายเนาะค่ะ แต่บัดบ่มีหม้อสุกี้ สาวพิกุลก็เลยต้มต่างหากเนาะค่ะ อืม หมูกระทะโต้ลมหนาวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมาในรูปแบบยืนกินนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันง่ายดีเนาะค่ะอันนี้ก็เฮ็ดที่สาวพิกุลไปเก็บมื้อนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า ก็ได้หลายคักเนาะค่ะมื้อนี้ สาวพิกุลว่าจิอันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแต่ว่าเห็นมันได้หลายสาวพิกุลก็อยากกลับไปอีกอยู่เด้จ้ะ เดี๋ยวเมืองก่อนถ้าเสาร์อาทิตย์ สาวพิกุลว่างสาวพิกุลก็จะไปเมืองอีกเนาะค่ะ ความโชคดียิ่งกว่านั้นคือบ่บ่พ้อคุณยายวรนาถนะคะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ้า หมูของสาวพิกุลก็สุกแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมหมูชิ้นแรกกันนะคะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ นี่จ้า มาจ้ะพี่น้อง หมูกระทะโต้ลมหนาวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง ให้แต่มีเงินนี่ย่างออกไปได้กินโลดเนาะค่ะ อยู่นี่ถ้าอยากกินต้องเฮ็ดเองนะจ๊ะต้องมานั่งหั่นหมูต้อง <laughs> หลายอย่างเนาะค่ะก็สิได้กิน แต่ว่าเพื่อความอยากความหิวเนาะค่ะ โดนปานใดเฮาก็ทนได้เนาะค่ะพี่น้อง น้ำมันก็จะกระเด็นจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาเลยจ้า อืม ซุปเด้อจ้ะ ซุกี้ แซ่บ สาวพิกุลเปิดหน้าต่างเนาะค่ะให้ควันมันออก ให้อากาศถ่ายเทเนาะค่ะ บ่ฉะนั้นเนาะค่ะ สัญญาณไฟไหม้มันสิดังในบ้าน <laughs> เดี๋ยวข้างบ้านสิตื่นว่าเอ้าบ้านนั้นคือมีสัญญาณไฟไหม้ดังแท้คักแท้เนาะ สาวพิกุลก็ไปเยี่ยมคนเฒ่าที่รู้จักกันล่ะจ้ะ โดนๆจะไปหาเขาเจ้าเที่ยนึงเนาะค่ะไปเดือนละเที่ยไปบัดใดเขาเจ้าก็เฮ็ดเค้กมาให้อันบักใหญ่โลดจ้ะถูกใจสามีสาวพิกุลหลายแต่สาวพิกุลกินบ่เค้กก็กินนะจ้ะแต่ว่าบ่กินหลาย บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าฝรั่งเขาเจ้ามักกินเนาะค่ะเค้กเคิกอิหยังหมู่นี้ แต่เขาเจ้าเก่งๆเด้อพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเค้กอิหยังออกก็ออกมางามหมด เขาเจ้าแปดสิบกว่าแล้วพี่น้องคนเฒ่าที่สาวพิกุลไปเยี่ยมแต่ว่าอู้เขาเจ้าดูดีมากเป็นผู้หญิงที่ดูดีมากๆถ้าบ่บอกจะบ่รู้เลยว่าแปดสิบเนาะค่ะ พี่น้องมาค่ะ อืม ฮ้อน มาค่ะพี่น้องหมูสามชั้นยั่วๆเลยจ้า สาวพิกุลก็จะย่างเพื่อลูกชายนำเด้อจ้ะเพอลูกชายของสาวพิกุลเขาไปกับหมู่เนาะค่ะมื้อนี้เขามีเอ่อดิสโก้เนาะค่ะมีปาร์ตี้สำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะ ปาร์ตี้ฮาโลวีน เขาเจ้าว่ามันจะจบประมาณสามทุ่มตอนนี้ก็คงเสร็จแล้วค่ะกำสงสัยกำลังกลับมาบ้านเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะย่างมาให้ลูกนำเนาะค่ะ แน่จังซี่เพิ่นกินเป็นอยู่พี่น้อง แต่พวกน้ำยาปลาหยังแบบนี้กินบ่เป็นเด้อจ้ะ สงสัยไฟห่อนเกินนะสาวพิกุลลดไฟลงจักหน่อยเนาะค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามาซิมเห็ดนะจ้า เห็ดกับซุปพอดี กำลังเหลืองเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ จิ้มลงไปเลยจ้าน้ำจิ้มเหนียวๆหนืดๆด้วยค่ะ อืม อร่อยที่สุดก็เธอนี่แหละเห็ด ครับ มาเด้อพี่น้องอย่านางเมืองแต่สาวพิกุลมามากินน้ำสาวพิกุลนะคะ แซ่บๆน้ำกันนี่เตาใหญ่ๆป้าดบ่ได้แย่งกันเลยเนาะค่ะ บ้านเฮาเนาะค่ะเวลานั่งกินหมูกระทะแหมเวลาบ่ทันใจนี่เอาไปลวกเอาเนาะค่ะ <laughs> เพราะมันหลายคน บ่ทันกันเนาะค่ะ นี่จ้ะ อืม เห็ดยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิกุลเป็นคนกินเนื้อบ่เป็นนะคะพี่น้องคะ นี่แหละสาวพิกุลกินแค่หมูไก่ปลาเนาะค่ะพวกซีฟู้ดแบบนี้สาวพิกุลกินเป็นอยู่เด้อจ้า เพราะว่าบางคนอาจจะอยากให้สาวพิกุลกินลาบกินหยังแบบนี้เนาะค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปสาวพิกุลกินบ่เป็นนะจ้าเหมือนปลาดิบปลาแซลมอนดิบหยังแบบนี้ สาวพิกุลกินบ่เป็นนะค่ะพี่น้อง สาวพิกุลกินเป็นแค่นี้แหละค่ะ ก็บ่ถือว่าเป็นคนเรื่องมากค่ะ <laughs> เออว่าคนเลือกกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้อง หมูสามชั้นจ้ะร้อนๆน้ำจิ้มเหนียวๆเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้า มีบางคนเนาะค่ะถามมา สาวพิกุลเป็นคนจังหวัดใดสาวพิกุลเป็นคนจังหวัดโคราชเด้อค่ะที่สาวพิกุลอยู่นี่ที่ท้ายคลิปอยู่นี่สาวพิกุลอยู่ประเทศอังกฤษเด้อจ้าหรือว่าประเทศอังกฤษเนาะค่ะ สาวพิกุลเป็นคนโคราชโดยกำเนิดเด้อจ้า อยู่กับลูกอยู่กับหยังกับเว้าภาษาโคราชเด้อค่ะ เว้าได้ทั้งโคราชเว้าทั้งได้ทั้งอีสานเนาะค่ะ เป็นหลานย่าโมค่ะ มากินด้วยกันเด้อจ้า หมูกระทะแซ่บๆเด้อจ้า อืม ที่อยู่ไกลที่เห็นที่เป็นเปลวไฟเด้อจ้าสาวพิกุลกับอุ่นสุกี้เนาะค่ะ เอาไว้สดน้ำแกงฮ้อนๆเนาะค่ะ มันจังแซ่บ แซ่บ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  ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บก็ถึงสวงเนาะค่ะ มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องบ่แม่นทำท่าเว้าเด้อจ้ะมาจ้ะ เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่มึงสาวพิกุลใน YouTube เด้อพี่น้องสาวพิกุลก็มีแฟนเพจเด้อจ้าแฟนเพจของสาวพิกุลชื่อว่าพิกุลสาวไทยในต่างแดนคือกันเด้อค่ะผู้ใดที่มักเมืองสาวพิกุลติดตามสาวพิกุลนะจ้าสามารถเข้าไปติดตามใน Facebook แฟนเพจได้ได้เด้อจ้า Facebook แฟนเพจชื่อว่าพิกุลสาวไทยในต่างแดนเด้อจ้าฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกดติดตามให้นำเด้อจ้า จะได้ไม่พลาด ทุกการเคลื่อนไหวของสาวพิกุลเด้อจ้าคันมักสาวพิกุลมักดูคลิปมักดูกัน ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี้ของสาวพิกุลสามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage เนาะค่ะพิกุลสาวไทยในต่างแดนขอบคุณค่ะ สาวคุณตักน้ำแกงกันค่ะ ได้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีวุ้นเส้นมีผักกาดมีข้าวโพดเนาะค่ะ สับ หมูลงไปค่ะ ทั้งกินทั้งไข่วันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บ <laughs> น้ำหูน้ำตากันไหล มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนมากินน้ำสาวพิกุลเด้อค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากมาเยี่ยมสาวพิกุลกับมาได้เด้อจ้าสาวพิกุลยินดีต้อนรับสุขุสุคน พี่น้อง เห็ดเด้อค่ะพี่น้องคะ เสียงประตูหลังบ้านเปิดสาวพิกุลว่าลูกของสาวพิกุลมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สาวพิกุลก็ย่างหมูไว้เพิ่นเนาะค่ะนี่ พอดีเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิได้กินฮ้อนๆเนาะจ้ะ Hello Max.
Hello.
You right?
Mm-hmm.
Are you hungry?
อ่า
Oh แม่ cook Thai barbecue นี่
เออครับ
โอเค
ครับ
ลูกชายของสาวพิกุลฮอดบ้านแล้วค่ะ สาวพิกุลทำเพิ่นหิวข้าวบ่อันนี้ลูกอ่ะนี่หมูเดี๋ยวแม่ตักสุกี้เอาถ้วยมาลูกแม่ตักสุกี้ให้โอเค แล้วก็นั่นเอาซอสไปนั่งบน table เลย เพิ่นไปดิสโก้มาจ้ะเพิ่นไปเต้นกับหมู่เพิ่น เอาถ้วยมาที่ลูกเอาถ้วยมานะเอาจานมันใส่ไม่ได้เด้ ได้เต้นกับเขาอยู่นี่ อืมแม่นไหมเนาะ
มาขันไป
นี่มากินไม่ต้องขึ้นไป เอาเอานุ่นด้วย เอาซอสมาใส่ลูก แม่นั่งตรงขามฝั่งนุ่นก็ได้ลูกทั้ง ทับทั้งนุ่น เอาในมาเอาช้อนเนาะ เดี๋ยวแม่ย่างหมูให้แป๊บนึง แล้วเอาเอาถ้วยหมูมาหมูสุกแล้วเอามา เปิดไฟก็ได้ลูกมันมืด เพิ่นบ่เข้ากล้องดอกพี่น้องเพิ่นอยากอาย กำลังเข้าวัยรุ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาหมูให้เพิ่นแป๊บนึงค่ะ จ้าพี่น้องสาวพิกุลกับอิ่มแล้วเด้อค่ะจังไดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าสาวพิกุลก็ขอขอบคุณขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปของสาวพิกุลเด้อจ้าถ้าคลิปของสาวพิกุลถูกใจก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้สาวพิกุลนำเด้อค่ะจังไดคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ